ล้านที่จะลงไปสามปีหลังจากนี้นั้น มันจะเกิดประสิทธิภาพหรือไม่อย่างไร เอกสารที่อยู่ในมือผมครับเป็นเอกสารชิ้นหนึ่ง ที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ รณรงค์หาเสียง บอกว่าการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้สันตินั้น หรือที่เรียกว่า สลาตันดารุสลามในภาษามลายู อันนี้นะครับสลาตันดารุสลาม นี่เป็นเอกสารสีฟ้าที่บอกว่าการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ใต้สันตินั้น ต้องมีสองยุทธศาสตร์ใหญ่ๆครับ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งก็คือยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง เพื่อนำความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินคืนสู่พี่น้อง โดยข้อที่หนึ่งเลยครับ ต้องมีการจัดตั้งองค์กรขึ้นมารองรับ การแก้ปัญหาความไม่เป็นเอกภาพ โดยการออกกฎหมายรองรับจัดตั้งองค์กร ให้เสร็จภายใน สามสิบ วันที่ชื่อว่า สบชต สำนักงานบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งจะเป็นองค์กรที่จะดูแลโดยภาพรวมครับ ท่านประธานครับ ในขณะนี้ สอปตยังไม่มีกฎหมายรองรับ ผมจึงเกรงว่า หากไม่มีองค์กรเหมือนที่ผมได้กล่าวมาแล้วนั้น งบประมาณที่มีอยู่ในขณะนี้เนี่ยที่กำลังจะลงอีกสามปีข้างหน้า ตั้งแต่ปีห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้านี่นะครับ มันจะเกิดผลหรือไม่อย่างไร อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่ผมอยากจะตั้งข้อสังเกต ท่านประธานครับ ก่อนที่ผมจะมาประชุมสภาในครั้งนี้ มีโอกาสไปเยี่ยมมัสยิดไอปาแย และก่อนหน้านั้นมีโอกาสไปดูเหตุการณ์